นี่เห็นไหม มีหมอนข้างให้ด้วยนี่
นอนสบายไหมครับคุณหญิงแป้ง
โคตรสบายเลยพี่เป้
อืม
ปรับนอนพักผ่อนในรถได้ค่ะ โชเฟอร์เป็นไงครับโชเฟอร์
อืมสบายมาก
<laughs>
เราก็ไม่ต้องใช้กุญแจเหมือนกันเราแค่เหยียบเบรกแล้วเราก็กดนี่ปุ่มสตาร์ทนี่
ก็คือว่ารีโมทอะเราไม่ต้องเอาออกมาเลย เพียงรีโมทอยู่ในกระเป๋า
ใช่ เราสามารถสั่งสตาร์ทรถในด้วยในมือถือเลยเช่น
Y E S I T A L K S T U D I O Yes I Talk Studio.
วันนี้เราจะไปถามแม่กันว่าทำไมแม่ถึงเลือกออกรถ Honda City Hatchback คันนี้กันนะครับ มา ไปถามแม่กัน ตุ้ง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 
มีอะไร
แม่ทำไมแม่ถึงเลือกออกรถ Honda City Hatchback
เอามันก็ชอบดิไม่ชอบจะออกเหรอ
แล้วชอบอะไรตรงไหนอะ
เพราะอะไรเหรอ โห มันเจ๋งมากเลยนะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ บรรดาเก๋งทำไม่ได้ไปไปไปดูกันว่าทำอะไรได้มั่งปะ
เหรอ
นี่ไง สวยขนาดนี้จะไม่ชอบได้ไง ที่แม่ชอบเพราะว่าแม่ว่า Honda City Hatchback ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาดูแล้วโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นสปอร์ต แล้วก็สีขาวมุกว่าแม่โคตรชอบเลย ชอบเป็นพิเศษ อันนี้คือส่วนตัวชอบนะ แต่คนอื่นจะยังไงไม่รู้แต่ว่าส่วนตัวตั้งใจไว้ว่าถ้าจะออกรถอะแม่จะออกสีขาวมุก แล้วก็อันนี้คือสีขาวมุกที่แม่ชอบเลย ไม่ได้ดีไซน์สวยอย่างเดียว เขาอะออกแบบได้ ตรงจุดของแม่เลย จุดประสงค์ของแม่คือเราเป็นแม่ค้า เราก็เลยต้องการรถที่เล็กๆกระทัดรัด แต่ ต้องตอบโจทย์เราได้คือว่าสามารถขนของได้เยอะดูในรีวิวของใน YouTube หลายๆรุ่นแล้วแม่ดูเอามาเปรียบเทียบกัน Honda City Hatchback เนี่ยตอบโจทย์แม่มากที่สุดเลยพอเปิดมาแล้วเนี่ยที่ถูกใจมากเลยก็คือมีไฟส่องสว่างให้มองเห็นของที่เราจะหยิบได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าของที่เราจะขนน่ะมันมีลักษณะยาวใหญ่กว้าง เราสามารถพับเบาะได้นะ
วิธีปรับเบาะนี่เรากดตรงนี้เลยแค่กดตรงนี้คลิกเดียวก็ปรับไปแล้วดูนะ
อืม อืม
เนี่ยแล้วก็ดึงลงเลย เนี่ยปรับไม่ยาก
โอ้
easy คลิกเดียวเอง
อืมกดง่ายมากเลย
ไง
อืม
กว้างมากเป็นไง
โอ้โห คนก็นั่งได้นะคะ
นอกจากเก๋งคันนี้นะครับจะขนของได้เยอะยังสามารถทำเป็นห้องนอนเล็กๆสำหรับคนที่มีลูกเล็กหรือว่าสำหรับคนที่เขาเรียกอะไรนะพาเด็กๆไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเดี๋ยวจะลองปูที่นอนให้ดูนะ เวลา บ้านไหนที่มีลูกเล็กๆหลายๆคนนะคะ
นี่ก็ได้
สามารถทำที่นอนห้องนอนให้ลูกนอนได้เวลาเราเดินทางไปไกลๆไปต่างจังหวัดเนี้ย หรือเราไปเที่ยวชายทะเลหรือที่ไหนก็ได้เด็กง่วงนอนเราสามารถทำที่นอนให้เด็กนอนได้ นี่เห็นไหม มีหมอนข้างให้ด้วยนี่ เราไม่ต้องกลัวเด็กจะตกรถนะเพราะว่าประตูทั้งสองข้างจะเราจะมีตัวล็อกสำหรับไม่ให้เด็กข้างในเปิดออกไปได้มันดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
นี่นะครับตัวล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นสวิตช์นะครับแล้วก็มีรูปเด็กอยู่เห็นไหมครับเนี่ยครับเราแค่กดลงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการล็อกเพื่อเป็นการ safety ไม่ให้ระหว่างที่เราขับรถเนี่ยเด็กเผลอไปเปิดประตูนะครับแล้วก็ร่วงรถนะครับ
สมมติเราจะเดินทางไกลเราก็ปิดให้เรียบร้อยนะ โอ้ยอย่างโคตรเจ๋งเลยพี่เป้
นอนสบายไหมครับคุณหญิงแป้ง
โคตรสบายเลยพี่เป้
อืม นอกจากเราจะเปลี่ยนรถยนต์เป็นห้องนอนเล็กๆได้แล้วนะครับ เรายังสามารถปรับเบาะได้อีกหลายแบบเดี๋ยวเราไปปรับให้ดูกัน นอกจากคนข้างหลังจะนอนได้นะครับคนข้างหน้าก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนี่เราปรับให้ดูให้เอาหัว ที่รองคอออกก่อน
นี่นะคะคนขับถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราขับรถไปเนี่ยแล้วเรารู้สึกง่วงนอนแล้วเราอยากแวะปั๊มนอนทั้งคนขับและคนที่นั่งข้างๆก็สามารถปรับได้ทั้งสองข้างเลยนะคะปรับนอนพักผ่อนในรถได้ค่ะโชเฟอร์เป็นไงครับโชเฟอร์
อืมสบายมาก
โอเคแม่จะพามาดูส่วนห้องผู้โดยสารบ้างนะ นี่ห้องผู้โดยสารนี่ถือว่าค่อนข้างกว้างมากนะนะสำหรับรถรุ่นนี้ ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่สมาชิกในครอบครัว ตัวค่อนข้างใหญ่นั่งข้างหลังจะสบายมากเลยข้างหลังนี่ถ้าเรานั่งไขว่ห้างนี่นะ นี่ นั่งสบายมากถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นโน้ตบุ๊กทำงานไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดได้อันนี้ก็ปรับขึ้นได้นะ ปรับขึ้นได้นั่งสบายดีเบาะอันนี้ก็สามารถปรับลงมาได้นะนี่ไง ว้าว วางแขนสบายมากเลย คือว่าวางของกินได้สะดวกสบายเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไกลๆกรณีที่ว่า เราใช้โทรศัพท์แล้ว แบตหมดเราก็สามารถชาร์จได้นะคะเนี่ย อันนี้จะมีที่ชาร์จให้เราสองจุดเลยสามารถชาร์จได้ทุกรุ่นเลยนะคะโทรศัพท์ทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าสามารถชาร์จได้ทุกรุ่นเลยอันนี้ก็รวมๆด้านหลังผู้โดยสารก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าบ้างว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพามาดูส่วนหน้ากันบ้างเวลาเราใช้รถเนี่ยรถคันนี้จะใช้สะดวกสบายมากเพราะว่า เราไม่ต้องมาหยิบกุญแจมาสตาร์ทไปสตาร์ทมากุญแจเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ในกระเป๋าได้เลยเอากุญแจไว้กับตัว เราก็แค่เอามือสอดไปแค่นี้รถก็ปลดล็อก นี่เลย เราก็เข้าไปแล้ว นี่นี่ มาดูมาดู นี่แล้วเวลาเราสตาร์ทใช่ไหม เราก็ไม่ต้องใช้กุญแจเหมือนกัน เราแค่เหยียบเบรกแล้วเราก็กดนี่ปุ่มสตาร์ทนี่
ก็คือว่ารีโมทอะเราไม่ต้องเอาออกมาเลย เพียงรีโมทอยู่ในกระเป๋า
ใช่
จะทำอะไรกับรถคันนี้ก็ได้
เราออกมาล็อกรถเราก็ไม่ต้องใช้กุญแจ เราแค่กดปุ่มเนี่ยจะมีปุ่มเนี้ย กดปุ๊บ เนี่ยล็อกเรียบร้อย ถ้าเราอยากจะเช็คว่าล็อกไม่ล็อก เราก็มาเช็คที่ประตูหลัง อย่าเช็คประตูหน้านะ เพราะเช็คประตูหน้ามันก็จะปลดล็อก
อืม
แค่นี้เองใช้งานง่ายมาก มาในส่วนของพวงมาลัยนะครับ นี่ ที่เราใช้หลักเลยก็จะมีปุ่มรับสายวางสาย เนี่ยเวลารับสายเครื่องเนี่ยจะบอกเลยว่าเสียงจากเราที่ไปปลายสายเนี่ยชัดมาก แล้วก็อย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง เราสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนเพลงหรืออะไรได้ผ่านที่พวงมาลัยเลย เวลาเราเร่งแซงเขาใช่ไหมสมมุติรถคันหน้ามันขี่ช้าแล้วเรามันเป็นเลนสวนอย่างเงี้ย ถ้าเราเร่งแซงเนี่ยแล้วถ้าเป็นรถเก๋งทั่วไปเนี่ย เราเร่งแซงมันจะอืด แต่ว่าคันเนี้ยเราสามารถควบคุมเกียร์ของเราได้ สมมุติเราเร่งแซงอย่างเงี้ยแล้วรถเรามันอืดเราก็แค่กดลงเกียร์เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีปุ่มบวกเกียร์ลดเกียร์ ถ้าเราเร่งแซงแล้วแค่กดลงเกียร์ต่ำเพื่อให้รถเราพุ่งมากขึ้นเราก็เวลาเร่งแซงเราก็จะปลอดภัยมากขึ้น อ่าป้องกันรถอืดด้วยต่อต่อไปเราก็จะพูดถึงเรื่องเสียง รถคันเนี้ยเจ๋งมากคือเราอะสามารถเลือกเอ่อปรับมุมของเสียงได้ เช่น อยากจะให้เสียงดังรอบคันปกติก็ทำได้ หรือว่าจะให้เสียงดังเฉพาะ ช่วงหน้าหรือดังเฉพาะช่วงหลังอ่าหรือดังเฉพาะฝั่งคนขับก็ได้ หรือดังดังเฉพาะฝั่งคนซ้อน นี่เราจะมาปรับให้ดูกัน นี่เราก็เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วเราก็ไปที่เสียง เนี่ย ตอนเนี้ยเราเปิดเสียงแบบปกติอยู่ คือมันจะดังรอบทิศทางดังในห้องผู้โดยสารหมดทั้งหมด แต่ถ้าเราอยากจะฟังเฉพาะคนขับเนี้ย เราก็เลื่อนไปทางนี้
โอ้โหแน่นอน
เนี่ย เสียงก็ดังเฉพาะฝั่งคนขับ ข้างหลังก็จะเงียบ นะ หรือถ้าข้างหลังอยากฟังเพลง แล้วเพลงไม่ถูกหูเรา เราไม่อยากฟังด้วยให้ข้างหลังฟังเดียว เราก็ปรับเนี่ย ไปข้างหลัง เห็นไหม
อืม
ข้างหลังก็จะเสียงเพลงโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะดูข้างหน้าก็จะเงียบกิ๊บ เอาละครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือรถคันเนี้ยเขาแถม Honda Connect มาด้วย เออซึ่งบางรุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้นะครับ บางรุ่นต้องติดเพิ่ม แต่รุ่นรุ่นเนี่ยเขาติดมาให้เลย Honda Connect คืออะไร เดี๋ยวจะให้ดู Honda Connect เนี่ย ก็คือแอปในมือถือเราสามารถเข้าไปเลยเห็นไหม ปึ๊บ Honda Connect ทำอะไรได้บ้าง Honda Connect ก็จะบอกสถานะรถเราว่าตอนเนี้ย รถเราทำอะไรอยู่ สตาร์ทเครื่องอยู่ เราล็อกรถหรือยัง ไฟรถเราปิดหรือยัง น้ำมันเราเหลือเท่าไหร่ และน้ำมันที่เราเหลืออยู่เนี่ย ขี่ได้อีกประมาณเท่าไหร่ เขาก็จะคำนวณให้หมดเลย นอกจากนี้ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Honda Connect เลยคือ มันเปรียบเสมือน จี พี เอส ดีๆแหละที่ติดในรถ โดยที่เราไม่ต้องไปติด จี พี เอส เพิ่มเลย ใครยืมรถเราไปใช้ หรือใครเอารถเราไปใช้อย่างเงี้ย แล้วเราอยากรู้ว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยรถเรามันอยู่ไหน เราก็สามารถเข้ามาเช็คในระบบได้เลย นอกจากนี้นะครับ ต่อให้รถเราเนี่ยดับเครื่องอยู่ เราก็ไม่ต้องกลัวนะว่า Honda Connect จะไม่ทำงาน เราดับเครื่องอยู่ Honda Connect ก็ยังทำงานปกติอยู่นะครับ อันนี้เราไม่ต้องห่วงเลย นอกจากนี้เราสามารถสั่งสตาร์ทรถในด้วยในมือถือเลย เช่น อีกสิบนาทีอย่างเงี้ยเรารู้ว่าอีกสิบนาทีเราจะขึ้นรถอย่างเงี้ยโอ้โหรถเราจอดกลางแจ้งทั้งวันเงี้ยอุณหภูมิในรถร้อนจี่แน่ๆเราก็แค่กดสตาร์ทรถในนี้ไว้ก่อนเลยปุ๊บสตาร์ทไว้สักห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยพอเราเดินขึ้นมาปุ๊บ รถมันก็จะเย็นแล้วเพราะมันสตาร์ทไว้พักนึงแล้วแล้วนอกจากนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆหรือใครนะครับที่ชอบเดินทางไกลนะหรือว่าไปในเส้นทางที่เราไม่คุ้นชินเนี่ย เราสามารถเปิด Google Map นะครับในการเดินทางได้เลยแต่ว่าเราต้องใช้สาย ยู เอส บี ในการเสียบกับหน้าจอ นี่เราทำให้ดูนี่นะครับเราก็เอา ยู เอส บี เนี่ยเสียบไปที่ช่องล่าง ก็จะมีช่องอยู่แล้วเราก็เสียบกับโทรศัพท์ของเรา พอเราเสียบสายโทรศัพท์เนี่ยเข้ากับจอของ เครื่องแล้วนะครับหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะขึ้นคำว่า Android Auto แต่ถ้าคนไหนเนี่ยใช้งาน iPhone ก็จะขึ้นว่า Apple Car อ่าแต่เนี่ยเราใช้ Android ก็จะขึ้น Android Auto แล้วกดไปที่ Android Auto เลยนี่เขาก็จะขึ้นแผนที่มาให้เลย สมมุติถ้าเราอยากไปไหน เราก็แค่พิมพ์เข้าไปหรือหรือไม่เราใช้เราก็ใช้คำสั่งเสียงก็ได้ อย่างนี้สมมติเราจะไปพัทยา ชายหาดพัทยา
กำลังแสดงผลสำหรับชายหาดพัทยา
นี่เราก็เลือกเลยเราไปที่ไหนอ่ะแค่นี้นะครับรถก็จะนำทางให้เราแล้วก็จะหมดปัญหาที่แบบเราต้องมาติดจอมองไปขับไปเสียสมาธิรวมๆแล้วนะครับรถก็จะประมาณนี้ ก็เรียกว่าถูกใจเรามากๆ
คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นมาก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังมองหารถคันใหม่สักคัน ที่ประโยชน์และการใช้งานตอบโจทย์ได้ตรงจุดของคุณ คลิปนี้อาจจะเป็นแนวทางให้คุณได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะคนที่กำลังดูรถรุ่นนี้อยู่ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับสำหรับรถ Honda City Hatchback สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ